ไปต่อกันที่จังหวัดนราธิวาสนะคะ จังหวัดนราธิวาสค่ะ เตรียมจัดงานกาชาดแล้วก็งานประจำปีระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเก้า มิถุนายนนี้ค่ะ ที่บริเวณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส นายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส พร้อมด้วยนางสิริวิมลพงษ์อักษร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาส นำส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ร่วมแถลงข่าวการจัดงานกาชาดและงานประจำปีจังหวัดนราธิวาส และกิจกรรมรวมน้ำใจสู่กาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเก้า มิถุนายน ที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ หก รอบ พระชนมพรรษา อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส กิจกรรมมีการออกร้านนาวากาชาด การแสดงนิทรรศการของหน่วยงานราชการ การจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อป การประกวดและการเดินแฟชั่นโชว์ผ้าลายพระราชทาน การประกวดนางสาวนราธิวาส การแสดงดนตรีจากศิลปินดารา และการแสดงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น อัตลักษณ์ชายแดนใต้ โดยรายได้จากการจัดงาน จะนำไปสนับสนุนการดำเนินงานของเหล่ากาชาดจังหวัด ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสกล่าวว่าการจัดงานกาชาดปีนี้ถือเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปี สภากาชาดไทย ในการเป็นองค์กรสาธารณกุศลระดับชาติ เป็นที่พึ่งของประชาชนและผู้ยากไร้ ซึ่งทางจังหวัดได้จัดพิมพ์และจำหน่ายสลากกาชาดใบละ ห้าสิบ บาท จำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น ฉบับ ชิงรางวัลรวม ห้าร้อยสามสิบหก รางวัลนะครับ โดยรางวัลที่หนึ่งเป็นรถยนต์กระบะโตโยต้าไฮลักซ์รีโว่ หนึ่งรางวัล รางวัลที่สองเป็นรถจักรยานยนต์ครับรางวัลที่สามเป็นทองคำหนัก สอง สลึง นอกจากนี้ยังมีรางวัลเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งตู้เย็น โทรทัศน์ เครื่องซักผ้า ไมโครเวฟ และรางวัลเลขท้าย สาม ตัวเป็นพัดลมอีกด้วยครับ